ป้าถอนแก้บนเหรอคะ
ค่ะ แก้บนให้นางสาวรัตนาบัวหลวงนะคะ สาธุสาธุวันนี้ก็ได้มาแก้บนเธอนางสาวรัตนาบัวหลวงด้วยค่ะ น้ำแดง9 ขวดกับพวงมาลัย3ชุดนะคะ3พวงนะคะ เพราะว่าดอกไม้มาลัย
สดไม่มี มันเบิด
ดาวเรืองหมดนะคะ ก็เลยต้องเอาอันนี้แทนนะคะ เด้อของนางสาวรัตนาบัวหลวงนะคะไม่ได้กับป้าถอนได้มาเฮ็ดหายแล้วเด้อค่ะเด้อสาธุขอให้พบความสำเร็จทุกประการคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการนะคะสาธุ
ป้าถอนก็มาทำการแก้บนวันนี้เนื่องในโอกาสอะไรครับถวายอะไรบ้างถวายอะไรบ้าง
พวงมาลัยแล้วก็น้
พวงมาลัยแล้วก็น้ำ
แค่นั้น
โอเคครับ
มหาลา
ครับก็คือเป็นบรรยากาศบริเวณศาลเจ้าแม่โสระพีนะครับบริเวณท้าวมหาโพธิ์ของปู่ยศนะครับปู่ยศสุวรรณ
สยสยสุวรรณราชาลาภามหาลา
รอบๆตอนนี้นะครับเป็นเวลาช่วงสายๆกันแล้วนะครับตอนนี้
ขอให้นางสาวรัตนาบัวหลวงถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ด้วยค่ะขอให้มีความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาทะลุเป้าทุกประการนะคะสา
เที่ยวนะครับ FC
ธุประโทษไม่เห็นหายเด้อให้ดูแลคุ้มครองนางสาวรัตนาบัวหลวงนะคะเด้อในมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดตามคำสัญญาไว้แล้วขอให้เขามีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อค่ะเด้อสาธุ
เรียบร้อยไหมครับป้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ
ช่วงนี้นะครับเที่ยงของวันที่นี่เลยนะครับวันที่วันนี้ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> 20แล้วป่ะ
ค่ะ20
20แล้ว
เมื่อวาน
ก็หลงหลงลืมลืม
ค่ะ
พอไหมคะ
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด้อนางสาวรัตนาบัวหลวงประถอนได้เฮ็ดไห้แล้วเด้อค่ะประถอนได้เฮ็ดไห้แล้วเด้อค่ะ เด้อนางสาวรัตนาบัวหลวงกับ
ยายบัว
ลุงฤดีแววมานี่นะคะเฮ็ดไห้แล้วเด้อค่ะ เด้อไหว้แล้วสองรอบแล้วมาเนี่ยค่ะ เด้อหนูได้เฮ็ดไห้แล้วเด้อประถอนได้เฮ็ดไห้แล้วเด้อค่ะ เด้อบ่ได้ผิดคำสัญญาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ